สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะพามาดูนะฮะรำวงย้อนยุคครับ งานย่าโมประจำปีนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จัดกันนะครับ สิบสอง วัน สิบสอง คืนกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะภาพมุมสูงครับของอ่าเวทีรำวงย้อนยุคนะฮะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะครับอ่า หลังจากที่ไม่ได้จัดมาหลายปีนะครับ ปีนี้ก็ อัดอั้นตันใจนะฮะ ประชาชนอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะฮะ มาชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห หางเครื่องก็โอเคฮะ แจ่มๆกันเลยฮะ นี่ครับ ปลดปล่อยเต็มที่ครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะฮะ โอ้โห เต็มรำวงกันเลยนะฮะ นี่เด็กน้อยก็มีนะ แจ่มๆนะครับ หางเครื่องฮะ สาวรำวง นะครับ อ่า หรือที่เรียกกันสาวรำวงนั่นแหละฮะ แจ่มๆกันเลยครับ นี่นะฮะ รำวงย้อนยุคนะครับ ของอะไรเนี่ย ของอบจโคราชนะครับ ของอบจโคราชครับ นี่ฮะ จัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ อ่า บรรยากาศนะครับ อ่า ม่วนซืนโฮเซลนะฮะ นี่ฮะ นี่คุณป้า คุณป้า นี่นะฮะ แจ่มกันเลยฮะ แต่งชุดแจ่มๆแบบนี้นะฮะ โอ้โห โยกกันแบบนี้กันเลยนะฮะ โอ้โห พี่ๆนะฮะ พี่ๆยุควัยครามนะครับ ก็มันสนุกกันไปนะฮะ ตามภาษานะครับ ก็ไม่มีอะไรเกินเลยนะฮะ โอ้โห มีอะไรเกินเลยครับ ก็เต้นกันตามสนุกสนานครับ นี่ฮะ ข้างล่างก็ยังมันนะครับ ข้างล่างก็มันไม่แพ้กันนะครับ นี่ดูฮะ ดูสองสาวท่านนี้ครับ นี่ฮะ สนุกกันเลยนะฮะ นี่ โอ้โห มันจริงๆนะฮะ มันกว่าเวทีอื่นๆเลยนะฮะ รำวงย้อนยุคนะครับ มันก็มีทั้ง อ่า เพลงใหม่ๆ เพลง อ่า เอาใจวัยรุ่นก็มีนะครับ นี่ฮะ ออกสเต็ปกันใหญ่เลยครับ ข้างล่างฮะ ดูฮะ มันกันเลยฮะ สนุกสนานกันไปครับ สำหรับเวทีย้อนยุคนะครับ งานย่าโมนะฮะ นี่ฮะ พอรับบัตรรับตั๋วครับ ก็ขึ้น ขึ้นมา อ่า โค้งคำนับกับ อ่า สาวรำวงนะครับ สำหรับท่านชายเนาะ แล้วก็มา เต้นรำวงกันนะครับ นี่ฮะ โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ พี่น้องโคราชนะฮะ ประชาชนชาวโคราชนะฮะ โอ้โห อ่า หนาแน่นกันมากเลยฮะ มากันไม่ขาดสายเลยฮะ โคราชเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ มีทั้ง สามสิบสอง อำเภอนะฮะ ก็จัดกับทุกที่ฮะ แต่ที่นี่เป็น เป็นอำเภอ เป็นอำเภอเมืองนะครับ อ่า ก็จัดยิ่งใหญ่อลังการกว่าเขาหน่อยนะครับ ใหญ่จริงๆ ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ ดูฮะ โอ้โห นะฮะ นี่นะฮะ ชุดแจ่มๆนะฮะ นี่ อ่าคุณคุณพี่นะฮะคุณพี่เรียกเพื่อนๆมาเต้นนะฮะนี่สาวรำวงน้องก็โอเคน่ารักนะฮะ แจ่ม นะครับก็สวยงามครับน้องๆ น้องๆสาวรำวงก็สวยงามนะครับ นี่บรรยากาศนะครับนี่มาเป็นทีมมาเป็นแก๊งก็มีเด็กๆก็มีนะฮะ เด็กๆก็มาครับเด็กๆก็อ่าชอบนะครับ นี่ลายคามครับวัยรุ่นนะครับมาโค้งรำวงแล้วนี่มารอแล้วนะฮะนี่น้องก็ยิ้มหวานซะด้วย นะครับ นี่โยกกันแล้วนะฮะอ่า ได้จังหวะโจ๊ะกันแล้วนะฮะโยกกันเลยนะฮะเต้นตามน้องๆก็ได้นะครับสนุกสนานกันไปนะฮะ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะฮะไทยนะฮะก็คือรำวงย้อนยุคแหละนะฮะ นี่ฮะเป็นไงฮะออกสเต็ปครับพี่หมวกแดงนี่เป็นไงสเต็ปนี่คุณพี่เสื้อสายเดี่ยวเป็นไงสุดยอด นะข้างล่างก็มันไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าข้างบนเวทีจำกัดนะครับรับตั๋วขึ้นมาจำกัดแต่ข้างล่างก็เต้นกันได้ครับวัยรุ่นก็มาครับเป็นไงวัยรุ่นเต็มเลยนะนี่ข้างล่างก็สนุกสนานนะฮะ นี่พี่เสื้อแดงอีกแล้วนะฮะพี่เสื้อแดงนี่ อ่าล็อกเป้าไว้เลยพี่เสื้อแดงล็อกเป้าไม่ให้ไปไหนเลยนะฮะ นี่ก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับพี่เสื้อแดงก็เต้นกับน้องๆไปนะครับ นี่อ่าจังหวะโจะมาแล้วว่าปั๊บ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 นะฮะปั่นกันเลยฮะ <laughs> โอ้นี่ นะครับสนุกสนานครับสำหรับรำวงนะฮะปีสองห้าหกหกนะครับงานย่าโมฮะมีให้ชมมีให้เต้นกันนะฮะสิบสองวันสิบสองคืนกันเลยทีเดียวนะฮะนี่กันโอ้สนุกกันเลยฮะดูน้องๆเขาก็เต้นตามสเต็ปของเขาเลยนะฮะนี่ชุดกระโปรงก็สะบัด พลิ้วไหวนะฮะ ปึ๊บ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 กันเลยนะฮะเป็นไงฮะสนุกสนานกันไปนะฮะ พี่ดนตรีเขาก็พี่นักร้องนะครับพี่นักดนตรีเขาก็ จัดกันให้แต่นะฮะตั้งแต่เท่าไหร่นะตั้งแต่กี่ทุ่มนะตั้งแต่สองทุ่มนะฮะสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับจนกว่ารำวงจะปิดนะฮะ นี่ฮะโอ้โห นี่น้องสน้องเสื้อไนกี้นะฮะ เต้นกันสนุกสนานนะสาวๆก็มีนะครับสาวๆก็ขึ้นมาเต้นเหมือนกันนะครับไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศนะครับเวทีนี้นะฮะเปิดให้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับ ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับ นี่ครับสนุกสนานกันไปนะฮะมาเป็นแก๊งมาเป็นทีมหรือจะมาเดี่ยวก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับสำหรับรำวงย้อนยุคครับนี่พี่เสื้อขาวฝั่งนู้น พี่เสื้อแดงแกก็ล็อกเป้าอย่างเดียวเลยฮะล็อกเป้าฮะล็อกเป้าไว้นะ อืมเด็กๆก็มีฮะสนุกสนานกันไปครับ อ่าจังหวะโจ๊ะโจ๊ะก็มาฮะ โอ้โหสนุกสนานกันจริงๆครับสำหรับรำวงย้อนยุคนะฮะ ท่านใดที่ยังไม่มานะครับปีนี้อาจจะไม่ทันนะครับหรืออ่าอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะฮะปีหน้าก็จัดเช่นเดิมนะครับมากันสนุกกันให้ได้นะฮะ สำหรับเวทีย้อนยุคนะฮะไอ้รำวงย้อนยุคนะครับของอบจโคราชนะครับ นี่ครับจัดกันตรงแยกอ่าแยกวัฒนจินดานะครับ จัดตรงที่แยกวัฒนจินดานะครับ ก็ตรงข้างๆอบจนั่นเองนะครับอบจใหญ่ตรงตลาดตรงคูเมืองนะครับคูเมืองคูเมืองย่าโมนะครับคูเมืองไอ้คลองน้ำย่าโมนะครับเนาะ นี่ฮะโอ้โหมันกันใหญ่นะฮะสนุกสนานกันไปฮะ อ่าน้องเขาก็เต้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับโอ้ไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนนะฮะ อ่าขึ้นมาพี่ๆเขาขึ้นมาทุกรอบน้องๆก็เต้นทุกรอบเหมือนกันนะฮะไม่รู้เอาแรงเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนนะฮะ นี่อ่ามาทีนี้มาจังหวะ เบาๆครับ นี่ครับก็จังหวะเบาๆก็มานะฮะโอ้โห นี่น้องๆเขาก็ลำสวยงามเลยครับ เป็นจังหวะเบาๆนะฮะอ่ายุคห้าศูนย์ หกศูนย์ <laughs> ไม่รู้นะฮะแต่เป็นจังหวะแบบอ่าคลาสสิกมากๆเลยฮะนี่ฮะน้องๆเขาก็เต้นอย่างสวยงามหยดย้อยเลยนะฮะ นี่วันนี้มาในชุดนะครับมาในชุดอ่าเสื้อเหลืองอ่ากางเกงริ้วๆสีดำๆนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ แจ่มมากเลยฮะน้องๆเขาก็เต้นได้แบบพร้อมเพรียงกันเลยนะฮะโอ้โห สนุกสนานกันไปฮะ เป็นรำวงยุคเก่านะฮะ นี่ ก็เต้นกันสนุกสนานครับ โอ้โห แม่บ้านแม่เรือนนะครับหรือพ่อบ้านนะครับก็มาสนุกสนานได้ครับจับคู่กันมามาเป็นแก๊งมาเป็นทีมหรือมาเดี่ยวมา อ่ายังไงก็มาเถอะฮะมาสนุกกันครับ นี่ฮะหนึ่งปีมีครั้งครับสำหรับงานย่าโมนะฮะสิบสองวันสิบสองคืนนะครับ อ่าเวทีรำวงย้อนยุคนี่ก็สิบสองวันสิบสองคืนเช่นกันนะครับน้องๆก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะเต้นรำวงกับพี่ๆนะฮะอ่านี่ ทุกท่านนะครับนี่ก็นี่ก็รอนะครับรอคิวรอบนะครับ รอคิวรอบถัดไปนะครับว่าจะขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะเต้นต่อนะฮะ นี่นะฮะ ก็ประชาชนก็ อ่ามาเตรียมพร้อมครับ หนาแน่นครับหนาแน่นนะฮะอ่าดูไปก่อนนะครับดูน้องๆเต้นเข้าจังหวะไปก่อนนะครับเล็งไว้ครับข้างล่างก็เล็งไว้ฮะเล็งไว้ว่าจะไปกะจะไปเต้นนะครับจะไปเต้นกับน้องคนไหนนะฮะนี่ฮะยิ้มหวานกันเลยทีเดียวอ่า วันนี้นะฮะนี่ชุดนี้มาในชุดสีแดงฮะสีแดงสดใสนะฮะ โอ้โหแจ่มๆกันเลยฮะ นี่แหละครับพี่ๆเขาก็จองตั๋วจองบัตรคิวกันขึ้นมาฟ้อนการรำกับน้องๆฮะวันนี้มาในชุดสีแดงเลยนะครับสีแดงสดใสปิ๊งเลยนะฮะน้องๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักเป็นกันเองนะครับนี่ฮะถึงฝนจะตกมานิดหน่อยฮะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ สำหรับรำวงนะฮะเช็ดพื้นเช็ดอะไรก็โอเคฮะอ่ เต้นได้ต่อนะครับสนุกสนานกันได้ต่อนะฮะนี่นะรำวงย้อนยุคนะครับงานย่าโมสองห้าหกหกนะครับหรือปีนี้นี่เองนะฮะสิบสองวันสิบสองคืนนะจัดเต็มคืนกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะฮะ นี่นะป๋าป๋าก็ขึ้นมาเต้นครับนี่ป๋าป๋าป๋าขึ้นมาโอ้โหป๋าเลือกไม่ถูกนะว่าจะเต้นกับน้องคนไหนนะ <laughs> ก็สนุกกันไปฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศนะฮะ ก็วันนี้อีกแล้วนะวันนี้ก็มาในชุดสีส้มจี๊ดนะฮะนี่มีโยกโยกตามสเต็ปนี่เต้นท่าเหมียวน้อยด้วยนะฮะนี่ยังไงน้องนะน้องแต่ละคนนะน่ารักกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่โยกนะโยกนิดนึงนะยึกนี่ ยิ้มหวานซะด้วยนะฮะโอ้น่ารักกันเลยนะฮะวัยสดใสกันทั้งนั้นเลยนะครับทึบนี่เป็นท่ากระต่ายน้อยฮะขึ้นมาแล้วครับสำหรับพี่ป้านะอาน้องๆหนูๆนะครับคุณลุงคุณป้าขึ้นก็มาเต้นกันได้นะครับเวทีใหญ่พอสมควรเลยนะฮะยิ่งใหญ่อลังการครับปีนี้จัดหนักจัดเต็มครับนี่นักร้องนี่มีชุด <laughs> ชุดอะไรนะชุดจระเข้ร้องเพลงด้วยนะฮะจำๆกันเลยฮะสนุกสนานครับเป็นสีสันนะครับสีสันสำหรับรำวงย้อนยุคนะฮะโอ้โหนี่นี่นี่ <laughs> นี่ดูท่าดูท่าดูท่าลุงนี่ นี่รำมวยซะด้วยนี่นะฮะ นี่น้องๆหนูๆก็เต้นคู่กับน้องๆรำวงกันไปนะครับ สนุกสนานครับนี่ อ่าโยกแอบอึ๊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 บนี่ยังไงนี่ <laughs> มีน้องเต้นตามด้วยนะครับ น้องข้างหลังตัวเล็กๆเต้นตามด้วยนะครับนี่สนุกสนานกันไปฮะ อ๋อ คนเยอะแยะมากมายนะครับบอกให้เลยฮะงานย่าโมครับโคราชนะครับนครราชสีมานี่เองนะเอาลุงแกเต้นท่าอะไรนี่มาในชุดสีไอ้ชมพูนิดๆนะฮะโอ้โหวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นก็เอาละเอาละจังหวะนี้ละจังหวะนี้ละนะฮะก็เต้นกันน้องๆนี่มีท่าอะไรของเขาเนี่ยนี่โชว์นะฮะโชว์สเต็ปเอวครับว่าสเต็ปเอวเขายังดีอยู่นะฮะนี่ นี่ท่ามอเตอร์ไซค์ด้วยน้องคนนี้นะฮะนี่ท่ามอเตอร์ไซค์นะฮะโยกไปโยกมานะโยกไปโยกมาเอาละนะฮะอ้าวพี่สลายแกก็โอ้โหแอนอย่างเดียวนะฮะเต้นสนุกสนานกันไปฮะ ไม่มีอะไรเกินเลยนะฮะก็เต้นกับน้องๆกันไปนะครับไม่มีอะไร อ่าไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะการทะเลาะวิวาทกันฮะก็มีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างดีนะครับ นี่ฮะเต้นโยกๆกันไปกับน้องเขาเลยนะฮะ สนุกสนานจริงๆครับสำหรับงานย่าโมปีนี้นะฮะใครยังไม่มานะฮะรีบมาเลยนะครับโอ้โห มันจริงๆฮะสำหรับวงเวที รำวงย้อนยุคนะครับสนุกสนานจริงๆนะฮะ มันกันเลยครับ สนุกมากๆฮะผมบอกให้เลยฮะ ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มนะครับ โอ้โหนะฮะ สุดๆครับ นี่นะฮะ อ่า ก็ก่อนจากนะครับ ก็มาดูภาพมุมสูงในเวทีรำวงย้อนยุคนะครับ นี่ฮะ เป็นไงฮะ เวทีใหญ่ฮะ สุดยอดครับ มีความอลังการยิ่งใหญ่มากๆครับ ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มจัดหนัก เต็มคาราเบลเลยครับ นี่เวทีกว้างๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครยังไม่มารีบมาเลยนะฮะ งานย่าโมครับ สองห้าหกหก นะฮะ ประจำปี สองห้าหกหก ครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ฮะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ